สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทกันต่อซึ่งมีความชัดเจนเป็นข่าวดีนะครับในเรื่องของการบรรจุนโยบายแถลงต่อรัฐสภาซึ่งก็น่าจะมีในช่วงของการแถลงประมาณวันที่ 11 12 13 กันยายน 2567 นี้นั่นเองครับซึ่งเป็นความชัดเจนแล้วนะคุณผู้ชมว่าเงินดิจิตอลของเราเนี่ยนะครับได้ไปต่อแน่ๆโดยที่ทางด้านรัฐบาลครม.ชุดใหม่นะครับของนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยจะบรรจุลงในคำแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งมีการปรับเนื้อหาเพิ่มเติมให้ความสำคัญกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งความชัดเจนในเรื่องนี้ สำหรับทางด้านรัฐบาลของครม.ชุดใหม่ครับ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับมีความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการบรรจุเอาไว้ในคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภาก็คือนโยบายเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งภายหลังครม.ของแพทองธารนะครับนัดพิเศษได้มีการพิจารณาร่างคำแถลงเบื้องต้นที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเสนอเข้ามา ให้ที่ประชุมพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ปรับแก้เนื้อหาบางส่วนนะครับซึ่งแหล่งข่าวจากทำเนียบเปิดเผยเกี่ยวกับในเรื่องของนโยบาย ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทครับซึ่งก็จะมีการเดินหน้านะครับแล้วก็นำเข้าสู่การแถลงต่อรัฐสภาแถลงเสร็จแล้วนะครับก็จะไปสู่ในเรื่องของ การหารือของครม.ชุดใหม่แล้วก็พิจารณาอนุมัติแจกเงินต่อไปนะครับซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยก็คือภายในช่วงของ เดือนกันยายนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมตามในส่วนของเนื้อหานะครับเนื่องจากว่าเงินงบประมาณนะครับมีความจำกัดนะครับในการที่จะต้องดำเนินการในช่วงของเดือนกันยายนนะซึ่งหลายคนคงทราบดีนะครับทีนี้เนี่ย ทางด้านนายกรัฐมนตรีจะต้องมีแถลงก็อย่างที่แอดมินบอกนะครับก็คือช่วงประมาณวันที่ 11 12 13 กันยายนนี้ก็มารอติดตามนะครับเกี่ยวกับในเรื่องนี้และ แถลงเสร็จแล้วต่อรัฐสภานะครับก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยในช่วงของสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นวันที่ประมาณ 17 กันยายนนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีเริ่มนะครับการนำมาตรการเศรษฐกิจต่างๆเข้าพิจารณาครม.ใหม่ด้วยนะซึ่งก็ถ้าเกิดว่าพิจารณาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สัปดาห์ถัดไปนะครับก็น่าจะมีการพิจารณาอนุมัติแจกนะครับแล้วก็ดำเนินการแจกได้เลยคิดว่าอย่างนั้นนะซึ่ง ทางแหล่งข่าวนะครับได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้จากการปรับนะครับเนื้อหา คำแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาครั้งนี้นะครับโดยเพิ่มกลุ่มเปราะบางเข้าไปด้วยนั้นเนี่ยถือว่าสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก่อนหน้านี้จะปรับเปลี่ยนเงื่อนไขบางส่วนของโครงการโดยเฉพาะงบเพิ่มเติมปี 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทนะครับซึ่งจำเป็นต้องเร่งใช้จ่ายโดยจะโยกมาแจกให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มเปราะบางจำนวน 14.5 ล้านคนเป็นลำดับแรก แต่ทั้งหมดนะครับก็ต้องรอให้กับทางรัฐบาลแถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาติดตามความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการแถลงระหว่างวันที่ 11 12 13 กันยายนนี้นะครับสำหรับทางด้านครม.ใหม่นะครับก็นายกรัฐมนตรีแถลงต่อรัฐสภานั่นเอง ทีนี้นะครับความน่าจะเป็นนะคุณผู้ชมก็คือแถลงเนี่ยประมาณ 11 12 13 นะครับเข้าครม.ก็จะเป็นช่วงของสัปดาห์ถัดมาก็คือประมาณช่วงของวันที่ 17 กันยายนหรือว่าอาจจะ 18 19 20 ก็เป็นไปได้นะแต่ว่าก็เล็งเอาไว้ที่ 17 นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันอังคารเนี่ยเป็นวันที่ประชุมครม.นะครับในแต่ละสัปดาห์นั่นเองแล้วก็ในช่วงของการแจกเงินเนี่ยนะครับก็คิดว่าสัปดาห์ต่อมาจะได้แจกนะครับก็เป็นช่วงของวันที่ 23 24 25 26 27 หรือนะครับอาจจะเป็นช่วงของสิ้นเดือนก็คือวันที่ 30 นะครับในช่วงนี้ ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตามที่กรอบแอดมินนะครับได้ตีเอาไว้ตรงนี้ ที่ตีเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในเรื่องของการแจกเงินนะครับก้อนแรกหรือว่ากลุ่มแรกให้กับกลุ่มเปราะบาง 13.5 ล้านคนคือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็1ล้านคนสำหรับกลุ่มผู้พิการเนี่ยเนื่องจากว่าเขาจะต้องดำเนินการให้ทันนะครับเรื่องของการใช้งบประมาณต้องเร่งดำเนินการจ่ายอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรอบในเรื่องของสิ้นเดือนหรือว่าช่วงสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนั่นเองนะก็คาดว่าจะเป็นเงินสดก็มาติดตามอีกครั้งหนึ่งว่า รัฐบาลจะสามารถดำเนินการทันเวลาได้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ติดตามในเรื่องของถ้อยคำแถลงของ รัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีต่อรัฐสภาแล้วก็ครม.ในการพิจารณาหารือทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของหลักเกณฑ์นะครับก็ยังคงใช้หลักเกณฑ์เดิมนะคุณผู้ชมก็ ผู้ที่จะต้องได้รับเงินหรือว่าคุณสมบัติผู้ที่จะผ่านรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยนะครับก็จะเป็นประชากรที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ปิดรับลงทะเบียน 15 กันยายน 67 ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน 500,000 บาทเงินฝากดังกล่าวหมายความถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทเท่านั้นนะครับและไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วมและเป็นเงินฝากณวันที่ 31 มีนาคม 2567 ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐอันนี้เป็นหลักเกณฑ์หรือว่าคุณสมบัตินะเพราะฉะนั้นก็ ใครนะครับที่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยนะครับก็มาติดตามกันต่อครับคุณผู้ชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับนโยบายของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรนะครับในช่วงของการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่จะถึงนี้นั่นเองนะก็มาติดตามกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รัฐสวัสดิการทั่วไปนะครับที่แอดมินสามารถ นำมาอัปเดตได้เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้กับผู้ชมได้รับทราบครับ